สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตของชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่สิบถ้วยค่ะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่เดอะสตาร์นะคะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุ ดินค่ะ พฤษภกันมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะคุยกับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกัน อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น หมายรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์พยายามนะ พยายามจะรักษาความเป็นครอบครัว พยายามจะรักษา อ่า เขาเรียกว่า สถานะครอบครัว การเป็นครอบครัว การมีอยู่ของครอบครัวไว้นะคะ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะหยุดนิ่งแล้วนะคะ เอ่อ ถามว่าหน้าไพ่เนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดนั้น แต่เหมือนกับว่าความ ความรู้สึกระหว่างคุณและเขาอะค่ะ มันกลายเป็นความผูกพัน นอกเหนือจากความรัก มันกลายเป็นความผูกพัน ความเข้าใจ นะคะ ที่จะพยายาม เดินหน้าต่อไป ให้บางคนแต่งงานแล้ว บางคนมีลูกแล้วนะคะ พยายามที่จะแบบให้ ให้ความสัมพันธ์ ณ ตรงเนี้ยมันยังอยู่ ให้ ให้มันยังเป็นครอบครัวที่ยังเป็นครอบครัวอยู่อะไรประมาณเนี้ย อืม บางคนอยู่ต่างถิ่นอยู่ไกลกันมากๆนะคะ อยู่ไกลกันมากๆ ไม่สามารถที่จะแบบว่ามาหากันได้เจอกันได้นะคะ ก็พยายามที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าพยายามที่จะแบบติดต่อ พยายามที่จะแบบไม่หายจากกันไปไหน พยายามที่จะเอาใจใส่ในความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้นนะคะ เนาะ อืม ทั้งๆที่บางคนแบบอยู่ไกลกันมากๆ ทำอะไรไม่ได้นะคะ ทำอะไรไม่ได้ เจอกันไม่ได้ มาหากันไม่ได้ อยู่ไกลมากๆ ไม่ว่าจะแบบอยู่คนละอำเภอ คนละจังหวัด คนละประเทศก็ตามนะคะ อืม เนาะ เลยทำให้จำเป็นที่จะต้องนะคะ อ่า ดูแลใจของกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เก้าดาบนะคะ คิงถือไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบนะคะ ระวังทะเลาะด้วยนะ และเป็นไพ่ห้าถ้วยค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ความจริงขึ้นมาทุกธาตุนะคะ รวมถึงธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณด้วย อาจจะคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น อย่างที่บอกค่ะ บางคนอยู่ไกลกันมากๆ อืม แล้วไม่มีเวลา ไม่มีเวลานะคะ ที่จะแบบว่าดูแลใจกัน ด้วยความที่มีไพ่คิงถือไม้เท้าเข้ามา เอ่อ ในที่นี้ตำแหน่งของเขาอะนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นแบบเนี้ย อันเนี้ยใบเขา อันเนี้ยใบคุณ หันหลังให้กันแบบเนี้ย อืม นะคะ คนนึงก็คิดมาก คนนึงก็ทำแต่งานนะคะ ไม่ ไม่หวาน ไม่ดูแลใจกันเลย ไพ่สถานการณ์ได้เป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ อืม อย่างที่เมย์บอกว่าต้องระมัดระวังว่าจะทะเลาะกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ อืม ทำ เพราะว่าแล้วก็ใบสรุปก็ยังมีไพ่ห้าถ้วยด้วย ไพ่ของความผิดหวังเสียใจ ไพ่ของการแบบเสียใจอ่ะ เออ ทำให้ผิดหวัง ทำให้เสียใจ ผิดคาดผิดหวังอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ ตัวคุณและตัวเขาอะยุ่งมากๆ ตัวเขาก็ยุ่ง ถามว่ามี มี คือไพ่ของเขาเป็นไพ่คิงถือดาบ เอ้ย เป็นไพ่คิงถือไม้เท้าอะค่ะ ไม่ได้เจ้าชู้ ไม่ได้มีคนอื่น แต่มุ่งทำแต่งานอย่างเดียว งานเยอะ งานหนักนะคะ บางคนเขาเรียกว่าเป็น เป็น เป็นหัวหน้างาน เป็นบอส คือระดับผู้บริหารอะไรประมาณเนี้ย งานเยอะงานรัดตัวนะคะ ความรับผิดชอบส่วนรวมสูงมาก ทำให้ความรับผิดชอบส่วนตัว ที่จะดูแลใจของคนรัก อาจจะทำได้ไม่เต็มที่ จนทำให้ตัวคุณน่ะกลายเป็นไพ่เก้าดาบแบบนี้นะคะ คุณจะคิดเยอะคิดมาก ระแวงนะคะ อะไรที่เคยสัญญากันไว้ก็ต้องถูกเลื่อน อย่างบางคนสัญญากันว่าเออเดี๋ยว จะได้เจอกันนะช่วงธันวา อ่า ช่วงวีคเอนด์คริสต์มาสนะคะ ก็ไม่ได้เจอ เป็นอันที่จะต้องถูกเลื่อนกำหนดเวลาออกไป อ่า หรืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ไม่ได้เจอ ไม่ได้พบ ไม่ได้ ไม่ได้อะไรกัน ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้พบกัน ไม่ได้คุยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกเลื่อน ถูกปรับเปลี่ยนผิดที่ผิดทางผิดเวลาไปหมด เกิดการผิดหวัง เกิดความเสียใจขึ้นมาอย่างรุนแรงนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ระมัดระวังความคิดของตัวเองไว้ด้วยนะคะ อืม บางครั้งบางทีเราอาจจะต้องดูสถานการณ์จริงๆว่า เอ้ย เขายุ่งจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วเราสามารถที่จะ support จิตใจกันได้มากขนาดไหน ถึงแม้ว่าไม่ได้เจอกัน แต่การที่เรายังเห็นหน้ายัง support ใจกันอยู่ แล้วก็ความคิดที่ไม่ระแวงกันและกัน อันนี้สำคัญนะคะ เดี๋ยวเรามาดู outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีกุมลัคนากุม ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ หกถ้วยค่ะ The High Priestess นะคะ และเป็นไพ่ The Moon ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาววันจันทร์ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มารู้สึกว่าถึงแม้ว่าคุณกับเขาอะจะรู้สึกแบบ จะรู้สึกไม่ค่อยหวาน หรือว่ามีปัญหาความผิดหวังอะไรต่างๆในความสัมพันธ์ขนาดไหน แต่คุณและเขาไม่ได้จบกันนะ อืม มันไม่ได้มีหน้าไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้ง แต่มันเป็นหน้าไพ่ของความน้อยใจ เสียใจ พลาดหวัง อืม งอน อะไรประมาณนี้ เออ นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คุณทั้งคู่ยังคงกลับมาคืนดีกันได้นะคะ ยังคงกลับมาคืนดีกันได้ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีอ่ะ มันจะเป็นสถานการณ์ที่มันอึดอัด มันอาจจะเป็นคำพูดที่พูดไม่ได้ ต้องยอมรับต้องเข้าใจอะไรก็แล้วแต่ แต่มันรู้สึกว่า คนทั้งคู่จะรับรู้ด้วยสัญชาตด้วยสัญชาตญาณของของคนที่รักกันได้ค่ะว่า เออ เขางอนแล้วนะ เออ เขาเขาเสียใจแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวก็ได้คืนดีกันค่ะ เดี๋ยวก็ได้คืนดีกัน ดังนั้นนะคะ ต้องอย่างที่ไมค์บอกต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวเองดีๆด้วยนะคะ อืม พยายามเข้าใจค่ะ พยายามเข้าใจ พยายามที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเรา support ใจซึ่งกันและกันจะดีมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วย สี่ดาบ หนึ่งดาบ และเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ไพ่ทาโร่แนะนำว่า อย่างที่ไมค์บอกเมื่อกี้เลยนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเราซะ อืม นะคะ เข้าใจค่ะ แล้วก็มีเหตุผลให้มากๆ มีสติให้เยอะๆนะคะ ครอบครัวยังเป็นครอบครัว คนรักก็ยังเป็นคนรักนะคะ ถ้าหากว่าเราเข้าใจเขา เข้าใจสถานการณ์ต่างๆ support ใจ support ความรู้สึกให้แก่กัน ความสัมพันธ์ก็อยู่ต่อ ความมั่นคงยังมีอยู่ เขาไม่ได้นอกใจ เขาไม่ได้หลอก เขาไม่ได้ เขาไม่ได้แบบปันใจจากคุณน่ะ เออ แต่เขายุ่งจริงๆ เรื่องงาน เรื่องความมั่นคง ความรับผิดชอบของเขา เราเป็นคนรักของเขา เราก็ต้อง support สนับสนุน ให้กำลังใจนะคะ มีคำพูดดีๆ นะคะ มีกำลังใจที่ดี มี mindset ที่ดี ผลักดัน เป็น เขาเรียกว่า เป็น เป็น เป็นแรงผลักดัน เป็นกำลังใจให้เขาอยู่เบื้องหลังนะคะ อืม ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ